เว้งโอ้โหนะครับนี่คือตัวอย่างสีนะฮะ แล้ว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 จะได้ออกมาจากนี้เพื่ออะไรนะตากล้อง นะ ตากล้องเรานี่ก็แต่งเมื่อกี้แต่งเรื่องให้นะ ออกมาจากตรงนี้นะว่างั้นมาดูตัวอย่างสีดีกว่าเข้าเรื่องดีกว่า นี่ครับ ตัวอย่างสีเฟรมนะฮะนี่ตรงนี้ก็คือสี อันตรงนี้เลยเขาเรียกว่าสีน้ำตาลซาร่านะครับนี่ครับที่อยู่ในแบบนะนะครับผมแล้วก็เราก็จะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีอยู่แปดสีนะครับสีแรกเลยนะครับสีอบขาวนะฮะนี่ครับสีเหมือนเฟรมนี้เลยนะครับสีอบขาวนี่ตัวอย่างสีฮะอันดับสองสีอลูมิเนียมนะครับก็จะเป็นสีแบบสีของอลูมิเนียมอโนไดซ์เลยครับสีแบบ ไม่มีสีนะฮะเคลือบนะฮะนะครับผม เป็นสีเคลือบอลูมิเนียมนะฮะ อันดับสามสีดำนะฮะ นะครับผมสีดำก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ดำเงานิดนึงนะฮะแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับก็จะเป็นคล้ายๆเปลือกมังคุดนิดนึงแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลซาฮาราก็จะเป็นแบบไม่เงานะฮะอันนี้จะเป็นเหมือนพ่นทรายนะฮะน้ำตาลซาฮารานะครับแล้วก็จะเป็นสีลายไม้ สักเข้มนะฮะลายไม้สักเข้มนะครับผมก็ ก็จะดูแบบไม้ จะแดงๆออกไปทางแดงๆนะฮะไม้สักออกไปทางแดงๆนิดนึงก็จะมีสีต่อไปก็สีลายไม้สักซาฮารานะครับก็จะเป็นเหมือนสักอ่อนๆสักอ่า ออกเหลืองๆนิดนึงฮะไม้สักอ่อนกับไม้สักเข้มนะฮะเขาเรียกสักซาฮาราแล้วก็สีสุดท้ายสีลายไม้สัก เอส จี เขาเรียกว่าสีโอ๊กนะฮะ นะครับผมสีลายไม้สีโอ๊กนะครับนี่ครับทั้งหมดแปดสีคือสีเฟรมนะครับการติดมุ้งลวดจีบเนี่ยควรที่จะเลือกสีวงกบ สีเฟรมมุ้งลวดเนี่ยให้เข้ากับวงกบบ้านด้วยนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับผมในการตกแต่งบ้านนะครับผมสำหรับมุ้งลวดจีบมุ้งลวดคันยุง แบบนี้เลยครับนี่โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยผมดึง มานี่เข้ามาอยู่ในนี้นี่ยุงไม่กัดเลยนะฮะ เป็นไงฮะนี่สี่ข้างนี่ล้อมรอบด้วยมุ้งลวดจีบเลยนะครับนี่ครับแต่หลากรุ่นกันนะฮะนะครับผม นี่ฮะสวยงามเรียบร้อยดีนะฮะ เจอกันนะฮะในคลิปต่อไปนี่คือตัวอย่างสีครับสวัสดีครับ